เคยไหมทำงานออฟฟิศซ้ำๆ เงินเดือนไม่พอใช้ เบื่อชีวิตเดิมๆ อยากเปลี่ยนตัวเอง ฟังทางนี้ นี่คือเรื่องจริง จากพนักงานออฟฟิศธรรมดาธรรมดา สู่วีเจสุดฮอตในเวลาแค่เดือนเดียว อะไรคือเคล็ดลับ ไม่ใช่แค่หน้าตาดี แต่เป็นการสร้างคอนเทนต์ที่ใช่ รู้จักกลุ่มเป้าหมาย และที่สำคัญคือ ความสม่ำเสมอ วีเจไม่ใช่แค่เต้นร้องๆ แต่เป็นการสร้าง community พูดคุยกับแฟนคลับ และสร้างรายได้แบบที่คุณคาดไม่ถึง อยากรู้ไหมว่าทำยังไง ชีวิตเปลี่ยนได้จริงหรอ เคล็ดลับง่ายๆ เริ่มจากหาแพลตฟอร์มที่ใช่ ฝึกฝนทักษะการพูด สร้างคอนเทนต์ที่โดดเด่น และที่สำคัญกล้าที่จะแตกต่าง อยากรู้ที่จะลอง เพราะโอกาสรออยู่เสมอ สนใจอยากเป็น VJ ทักข้อความหน้าโปรไฟล์ เรามีคอร์สสอนแบบจับมือทำ เปลี่ยนชีวิตคุณให้ปังกว่าเดิม อย่ารอช้า โอกาสดีๆ ไม่ได้มีบ่อยๆ